สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ มาค่ะ ได้เวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเบาๆกันแล้วนะคะ ใครพอมีเวลาก็มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วันละ5 นาที 6 นาทีนะคะ พอได้เบิร์นไขมัน พอได้ขยับไขมันนะคะ สนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ น้องลียาก็นอนกินนมอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนน้องลิลลี่ก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ ไปค่ะ วอร์มร่างกายกันก่อนเลยค่ะ หมุนคอค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะแม่กาวก็หาเพื่อนทำค่ะ มา cardio สนุกสนุกไปด้วยกันนะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดนะคะ ไม่มีอุปกรณ์นะคะ มาค่ะ มาทำไปด้วยกันนะคะ วอร์มร่างกายก่อนนะคะ เอวค่ะ แม่ลูกอ่อนก็เลี้ยงลูกไปด้วยออกไปด้วยนะคะ ควบคู่กันไปนะคะ สควอตค่ะ ไปค่ะ ท่าเดิมๆล่ะค่ะ ไปค่ะ เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะ ไปค่ะ 20 ครั้งนะคะ มาสนุกสนุกในการออกกำลังกายไปด้วยกันค่ะ ท่าสองค่ะ แบบนี้นะคะ ไปค่ะ cardio เบาๆค่ะ ทำต่อเนื่องก็มีหอบอยู่นะคะ ท่าสามก็ย่อเจ็ดข้างนะคะ น้องลิลลี่นางกิน มะม่วงค่ะ เบาๆค่ะ 3 ท่า 3 เซต ท่าละ 20 ครั้งขึ้นนะคะ ทำ ต่อเนื่องก็มีหอบนะคะ วันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้ขยับไขมัน พอได้เบิร์นไขมันกันค่ะ ข้างนอกก็หิมะตกค่ะ ขาวไปหมดเลยค่ะ ขยับร่างกาย วันละนิดค่ะ ต่อเนื่องเลยนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ในการออกกำลังกายเลยนะคะ ถ้าไม่ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปค่ะ ลองทำไปด้วยกันนะคะ แม่ลูกอ่อนเลี้ยงลูกไปด้วยค่ะ น้องกินมะม่วงค่ะ นั่งกินมะม่วง มะม่วงสุกค่ะ ส่วนพี่ริยากินนมอยู่ค่ะ นั่งกินนมอยู่ข้างแม่กาว สามท่า ก็เบิร์นได้ทุกส่วนเลยนะคะเนาะ ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อยค่ะ เพื่อสุขภาพของเรานะคะเนาะ แม่กาวก็ ทำท่าเดิมๆแหละค่ะ ทำวนไปนะคะ ทำสม่ำเสมอนะคะ แต่แม่กาวจะไม่ได้ ทำ ออกเสาร์อาทิตย์นะคะ จันทร์ถึงศุกร์ค่ะแม่กาว เพื่อนๆพอมีเวลาก็ ทำวนไปเลยนะคะ แม่กาวก็จะทำวนไปเหมือนกัน